ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาอยู่ช่วงข่าว Roblox เช่นเคยครับในวันนี้นะซึ่งวันนี้ครับเรามีอัปเดตนะครับเกี่ยวกับ Roblox มากมายครับรวมถึงข่าวนะครับที่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ย กำลังสนใจมากครับกับเกมอย่าง Blox Fruit ที่ล่าสุดมีการแจกของขวัญนะครับถึง Youtuber ท่านหนึ่งนะผู้ติดตาม1 ล้าน sub นะครับโดยแจกเป็นของสุดแพงคุณผู้ชมซึ่งเขาแจกอะไรกันรวมถึงตัวของ Roblox ครับที่มีการปล่อยทดลองนะครับ Limited 2.0 นะครับหรือว่า Credible ซึ่งในข่าววันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรไปดูในข่าวกันดีกว่าครับ ทีมสร้างเกม Blox Fruit ให้ของสุดแพงกับ Youtuber ชื่อดัง เมื่อประมาณวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาครับได้มี Twitter นะครับของนาย a s i o t นะคุณผู้ชมซึ่งเขาวันนี้ครับคือเป็นช่องที่มีคนติดตามเนี่ย1 ล้านกว่าคนนะครับจากการทำคอนเทนต์ครับอย่าง Blox Fruit ซึ่งก็ไม่แปลกครับที่คนสร้างเกม Blox Fruit เนี่ยจะชื่นชอบนะครับในตัวแกนะแต่ชื่นชอบทีนี้ครับต้องบอกว่าชื่นชอบแบบโอเวอร์มากเนื่องจากล่าสุดครับทางช่อง a s i o t เนี่ยทำการทวิตนะครับบน Twitter นะครับส่งเป็นภาพครับที่เป็นเอกสารนะครับแปะโลโก้ของ Blox Fruit โดยใจความเนี่ยก็ประมาณว่าขอบคุณครับตัวช่อง a s i o t นะครับที่ทำคอนเทนต์ของเกม Blox Fruit ซึ่งทีมงาน Blox Fruit เนี่ยก็ชื่นชอบนะครับในคอนเทนต์ของช่องนี้เหมือนกันเขาจึงใจดีครับทำการแจกของให้นะให้ของขวัญครับเป็นนาฬิกาโรเล็ก ซึ่งถ้าใครไม่ทราบนะครับนาฬิกาโรเล็กเนี่ยโอ้โหแพงมากซึ่ง ทีม Blox Fruit เนี่ยเขาไปซื้อมาให้ครับแล้วก็ให้เป็นของขวัญนะครับกับช่อง a s i o t นะครับในฐานะที่ทำคอนเทนต์ Blox Fruit เนี่ยอย่างตั้งใจนะครับและทำเสมอมานะซึ่งถ้าพูดตามความจริงเนี่ยคือไอ้พวกของกำนันหรือพวกของแฟนคลับพวกเนี้ยจากเกมดังเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับในแต่เกมใน Roblox คือถ้าไม่นับของขายนะครับก็แทบจะไม่เห็นเกมไหนเลยครับที่ซื้อของมาให้นะครับอันนี้ถือว่ามาแปลกดีเนื่องจากว่า Blox Fruit เนี่ยมาเป็นเกมลิขสิทธิ์วันพีซไง จริงๆแกควรจะซื้อ figure วันพีซให้นะแต่ว่า ซื้อนาฬิกาดีกว่านะครับอันนี้มันก็ดีเนาะหลายคนที่เห็นนะครับแต่ประเด็นเลยคือมีแค่ช่องนี้ช่องเดียวที่ได้เหรอช่องอื่นไม่ได้เหรออันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าข้อมูลตอนนี้เนี่ยมีปรากฏแค่ช่อง a s i o t นะครับอนาคตเนี่ยอาจจะมีช่องอื่นครับที่ได้นาฬิกาโรเล็กจากทีมงาน Blox Fruit นะครับหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะต้องรอดูต่อไปนะครับ Roblox เตรียมอัปเดตหัว Dynamic กับตัวละครเก่าของ Roblox หัว Dynamic Head ครับหรือว่าหัวที่หลายคนเนี่ยมักจะเรียกครับว่าเป็นหัวหน้าตาขยับได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวล่าสุดนะครับที่ประกาศมาจากทาง Twitter อย่าง Roblox Event Leak นะครับที่บอกเขาว่าตัว Roblox เนี่ยกำลังเตรียมนะครับปล่อย R2 ตัวใหม่นะ จริงๆไม่ชัวร์ว่าเป็น R2 ตัวใหม่ว่าเป็น R2 ที่อัปเดตนะครับ เพราะว่าจากสิ่งที่ตัวของทวิตนี้บอกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการ re-upload นะครับ ซึ่งเชื่อว่าตัวของไอเทมเหล่านี้เนี่ยคือน่าจะเป็นการอัปเดตใหม่นะครับมากกว่าการที่เอามาขายซ้ำนะ ซึ่งตัวที่มีการปรับครับหรือมีการเอามาเปลี่ยนหัว Dynamic Head เนี่ยมีทั้งหมดครับ 6 ตัวนะครับณตอนนี้นะครับ 1 คือ Junkbot 2.0 2 Magma Friend Regenite 3 Oliver the Adventurous 4 Summer the Kate 5 Danny the Delightful และสุดท้ายครับคือ Lin Lin the Lovable ซึ่งถ้าใครทราบนะครับ ชื่อทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นชื่อที่ปรับใหม่จากชื่อเดิมหมดเลย ชื่อเดิมของแต่ละตัวครับมันจะมีคำเสริมขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นชื่อใหม่ ซึ่งก็มั่นใจได้ครับว่า Roblox เนี่ยเตรียมจะปล่อยนะครับหน้า Dynamic Head เนี่ยให้กับตัวคอน R2 เก่าๆเหล่านี้นะครับ ส่วนตัวอื่นครับน่าจะยากครับเนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ย R2 ใน Roblox เนี่ยมันจะเป็นหน้าแบบ 2 มิติเว้ยคือเป็นหน้าภาพแปะ ซึ่งมันทำหัว Dynamic ยากนะครับ เพราะหัวเนี่ยต้องปรับทั้งหัวเลยมันปรับหน้าไม่ได้นะครับ ต้องรอติดตามครับว่า R2 แบบใหม่ 6 ตัวนี้เนี่ยจะมาตอนไหนนะครับ ซึ่งถ้ามาเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะแถมตัวหัวมาด้วยครับ หรือถ้าไม่แถมมาเนี่ยก็อาจต้องไปเก็บนะครับใน Auto Shop ซ้ำนะครับ ถ้าบางตัวเนี่ยคือ แต่เชื่อว่าน่าจะแจกฟรีหมดอะเนาะเพราะว่าหนึ่งในรายชื่อเนี่ยมันมี Magma Friend อยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวเนี้ยมันเป็นตัวขาย แต่ถ้าแจกฟรีมาก็ฮาเหมือนกันนะครับ กับ Magma Friend เนี่ยต้องรอดูนะครับ กับหัว Dynamic Head นะครับว่าจะแจกกันอย่างไรนะครับกับ Roblox ไอเทมฟรีมาใหม่จาก map Shimmerville map Shimmerville ครับล่าสุดก็มีอัปเดตแจกของฟรีไปช่วงคริสต์มาสนะครับ ซึ่งมาวันนี้ครับ map Shimmerville เนี่ยก็มีการอัปเดตใหม่นะครับ พร้อมของฟรีมาใหม่ แต่ของฟรีนี้ครับต้องการแรงนะครับในการกดไลค์เกมนะ Shimmerville ซึ่งก็คือตัวของหัวครับ Disco Ball Head หัว Disco Ball Head ครับ จะได้ก็ต่อเมื่อทำการกดไลค์เกม Shimmerville นะครับ จนครบ 7,500 ไลค์ครับภายในเกมนะครับ ซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็ไปกดไลค์กันได้นะครับ ช่วยดันไลค์นะครับ จนกว่าจะถึงนะครับ ขาดอีกแค่ประมาณ 3,000 ไลค์เองนะครับ กับตัวเกมของ Shimmerville นะครับ ซึ่งถ้ากดถึงเนี่ยตัวของ Disco Ball ครับ ก็จะสามารถเก็บภายในเกมได้ทันทีนะครับ ซึ่งถ้าเก็บได้ตอนไหนเนี่ยผมจะมาอัปเดตคลิปอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ Roblox เตรียมทดลองขายไอเทม Limited 2.0 แล้ว เมื่อล่าสุดที่ผ่านมาครับ ทาง Roblox เนี่ยได้อัปเดตไอเทม Limited มาใหม่ 2 ชิ้นนะครับ คือตัวของ Shiny Bling ครับ ที่ขายในราคา 1,000 Robux เป็นจำนวนสูงถึง 100,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็ Glossy Red Baseball Cap ที่ขายในราคา 75 Robux นะครับจำนวนเนี่ยเกือบ 10 ล้านชิ้นนะคุณผู้ชม ซึ่งทั้งคู่นี้ครับคือเป็นไอเทม Limited Unit นะครับที่เทรดไม่ได้นะครับ ซึ่งทาง Roblox เนี่ยก็อัปเดตไอเทมคู่นี้มานะมาขายใน Avatar Shop บางคนเดาว่า Roblox เนี่ยกำลังทดลองนะครับ Limited 2.0 อยู่นะครับผ่านไอเทม 2 ชิ้นนี้ นอกจากนี้ครับในตัวแต่ละไอเทมเนี่ยครับมีการเพิ่มข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการเทรดนะว่าอันไหนบ้างเทรดได้นะครับ อันไหนบ้างเทรดไม่ได้ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่เพิ่มมาใหม่นะครับ แต่เดิมไม่มีนะครับตรงตัว Tradable แล้วก็ทางตัวของ Boxy New ครับได้ออกมาบอกครับว่า Roblox เนี่ยมีการทดลองนะครับไอเทม Limited UGC นะคุณผู้ชมครับ โดยเอามาขายครับทั้งหมด 3 ชิ้น ซึ่ง 3 ชิ้นนี้เนี่ยซื้อไปก็ใส่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าไอเทมเนี่ยไม่ปรากฏนะคุณผู้ชม แต่ว่าชื่อคนทำครับ มันเป็นชื่อคนอื่นครับที่ไม่ใช่ Roblox ก็ชัดเจนครับว่า Roblox เนี่ยการเตรียมทำนะครับ Limited UGC อยู่นะครับภายในเกมตอนนี้ ต้องรอติดตามดูครับว่า Limited 2.0 เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับและจะมาตอนไหน แต่ที่สังเกตได้ชัดเลยเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าใกล้แล้วนะคุณผู้ชมครับ เชื่อว่าน่าจะไม่เกินนะครับ พฤษภาปีนี้ หรือถ้าอย่างช้าสุดก็มิถุนายนนะครับ ปีนี้นะคุณผู้ชมครับ ถ้าผมเดาถูกนะ ต้องรอติดตามต่อไปครับกับ Limited 2.0 นะครับ แล้วนี่ก็คือข่าวทั้งหมดครับของ Roblox ในวันนี้นะคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าอัปเดต Roblox เนี่ยก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ โดยเฉพาะกับ Limited 2.0 ที่ Roblox เนี่ยพยายามเปลี่ยนแปลงอยู่นะตอนนี้นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมชอบข่าวไหนในคลิปวันนี้เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ แต่สำหรับวันนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม